สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่บ่มธรรมะพอดแคสต์ในวันนี้นะครับ หัวข้อที่เราจะพูดกันเป็นหัวข้อที่สำคัญมากในพระพุทธศาสนา และเป็นสิ่งที่ชาวพุทธหลายคนเคยได้ยินผ่านหูอยู่แล้ว แต่บางทีก็ยังไม่เข้าใจลึกซึ้ง หรือบางคนอาจจะยังไม่เคยรู้จักอย่างแท้จริงด้วยซ้ำวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง พระอริยะทั้ง 4 ระดับครับคำว่าพระอริยะหมายถึงผู้เจริญแล้วทางจิตใจ ผู้ที่ก้าวพ้นจากความเป็นปุถุชนคำว่าปุถุชนก็คือคนทั่วไปอย่างเราๆท่านๆ ที่ยังเต็มไปด้วยกิเลสตัณหา ความโลภความโกรธ ความหลง อารมณ์ทั้งหลายที่ถาโถมเข้ามาในชีวิตประจำวัน ส่วนคำว่าอริยะก็คือคนที่เริ่มก้าวออกจากวงจรเหล่านี้แล้วครับ เป็นผู้ที่เดินอยู่บนเส้นทางสู่ความพ้นทุกข์ เส้นทางสู่พระนิพพาน ทีนี้ในพระพุทธศาสนาท่านแบ่งพระอริยะออกเป็น 4 ขั้นด้วยกัน นั่นก็คือ 1. พระโสดาบัน 2. พระสกิทาคามี 3. พระอนาคามี 4. พระอรหันต์ แต่ละขั้นก็เหมือนกับบันไดที่ค่อยๆไต่ขึ้นไป ละกิเลสทีละอย่างอย่างจนถึงที่สุดของการหลุดพ้น ทำไมต้องมี4ระดับ ก่อนอื่นเลยหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมพระพุทธศาสนาต้องแบ่งเป็น4ระดับ ทำไมไม่บอกไปเลยว่าใครหลุดพ้นก็คือหลุดพ้น ใครยังไม่พ้นก็คือยังไม่พ้น ตรงนี้ต้องเข้าใจก่อนว่า พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาแห่งการปฏิบัติ และการพัฒนาแบบเป็นขั้นตอน ไม่ใช่การเชื่อแล้วจบ แต่เป็นการฝึกฝนจิตใจที่ต้องอาศัยเวลา อาศัยการสั่งสมบารมี และอาศัยการเข้าใจธรรมอย่างถูกต้อง พระพุทธองค์ทรงค้นพบว่าจิตใจของมนุษย์จะค่อยๆ คลายออกจากกิเลส ไม่ได้หลุดพ้นทั้งหมดทันทีในครั้งเดียว เพราะกิเลสมันฝังรากลึกเหลือเกิน ดังนั้นท่านจึงแบ่งเป็น4ขั้น เพื่อให้ผู้ปฏิบัติสามารถประเมินตัวเอง และเห็นความก้าวหน้าได้ ลองนึกภาพเหมือนเราเรียนหนังสือครับ มีทั้งชั้นประถม มัธยม มหาวิทยาลัย แล้วก็จบปริญญา การบรรลุธรรมก็ทำนองเดียวกัน มีการแบ่งเป็นขั้นๆ เพื่อให้เห็นเส้นทาง ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆจะกระโดดข้ามไปถึงที่สุดเลยคำถามคือ แล้วถ้าเป็นพระอริยะแล้วชีวิตเปลี่ยนไปยังไงคำตอบก็คือ ชีวิตของพระอริยะจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงครับ เพราะท่านจะหลุดพ้นจากความเชื่อผิดๆ จากความสงสัยที่รบกวนใจ และจากกิเลสที่ผูกมัดชีวิตเอาไว้ คนทั่วไปเวลาเจอปัญหามักจะหวั่นไหว โกรธ โลภ หลง แต่พระอริยะเริ่มมีภูมิคุ้มกันทางใจ ไม่ใช่ว่าจะไม่มีอารมณ์เหล่านี้เลยตั้งแต่ต้นนะ แต่ท่านจะมีสติ มีปัญญาเห็นความจริง จนค่อยๆ ตัดกิเลสออกไปทีละส่วน ขอเปรียบเทียบให้เห็นภาพครับ สมมุติว่าเราทุกคนกำลังติดอยู่ในห้องมืดที่ไม่มีประตู เราคลำไปมาอยู่ในความมืด หวาดกลัว ไม่รู้ทางออก แต่เมื่อเราได้ยินคำสอนของพระพุทธเจ้า เหมือนกับมีใครมาจุดไฟฉายให้เห็นว่า มีหน้าต่างเล็กๆ อยู่ตรงมุมห้องนั่นแหละ ค่อยๆ ปีนออกไปได้ คนที่เห็นหน้าต่างแล้วก้าวขาออกไปนิดนึง ยังไม่พ้นห้องแต่เริ่มเห็นทางแล้ว คือโสดาบัน คนที่ปีนออกไปได้ครึ่งตัว ยังมีเชือกบางเส้นผูกอยู่กับห้อง คือสกิทาคามี คนที่เกือบออกหมดแล้ว เหลือแต่เชือกเส้นเล็กๆ ผูกเท้าอยู่ คืออนาคามี ส่วนคนที่ออกมาได้หมดขาดจากห้องมืดนั้นไปเลย คือพระอรหันต์ นี่คือภาพเปรียบเทียบง่ายๆ เพื่อให้เราเข้าใจว่า การเป็นพระอริยะคือการค่อยๆ หลุดออกจากความมืดทีละขั้นครับ ก้าวแรกสู่การเป็นพระอริยะ สิ่งสำคัญที่พระพุทธเจ้าสอนก็คือ การบรรลุธรรมไม่ได้ขึ้นอยู่กับโชคชะตา ไม่ได้ขึ้นอยู่กับใครจะมาประทานให้ แต่ขึ้นอยู่กับการปฏิบัติของตัวเราเอง จุดเริ่มต้นของการเป็นพระอริยะคือการมีศรัทธาในพระรัตนตรัย และการเข้าใจหลักอริยสัจสี่ว่า ชีวิตเต็มไปด้วยทุกข์ ทุกข์มีเหตุคือกิเลสและตัณหา ทุกข์สามารถดับได้ และมีหนทางปฏิบัติเพื่อดับทุกข์ เมื่อเข้าใจตรงนี้จริงๆ ใจเราจะเริ่มเปลี่ยนทันทีครับ เดี๋ยวใน part ต่อๆไปเราจะคุยกันละเอียดทีละระดับ แต่ใน part นี้ขอสรุปภาพรวมให้ก่อน พระโสดาบัน คือผู้เข้าสู่กระแสแห่งพระนิพพาน ละสังโยชน์ได้3อย่างแรก มั่นใจแล้วว่าจะไม่ตกนรก ไม่ไปอบายภูมิอีกแน่นอน พระสกิทาคามี ผู้ที่จะกลับมาเกิดในโลกมนุษย์อีกเพียงครั้งเดียว ก่อนจะบรรลุขั้นสูงขึ้น พระอนาคามี ผู้ที่จะไม่กลับมาเกิดในโลกมนุษย์อีกแล้ว ไปเกิดในพรหมโลกชั้นสูง และบรรลุธรรมต่อที่นั่น พระอรหันต์คือผู้สิ้นกิเลสหมดสิ้น ไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดอีกต่อไป ทั้งสี่ขั้นนี้ไม่ใช่เรื่องไกลตัวจนแตะไม่ได้ แต่เป็นแผนที่ของการปฏิบัติ ที่พระพุทธเจ้าทรงวางเอาไว้ เพื่อให้เรารู้ว่าเส้นทางแห่งการพ้นทุกข์มีอยู่จริง และมีคนเดินได้จริง ถัดไปเราจะเข้าสู่การเล่าละเอียดเกี่ยวกับพระโสดาบันครับ ว่าคุณสมบัติของท่านคืออะไร ละกิเลสอะไรได้แล้ว และมีผลต่อชีวิตอย่างไร
พระโสดาบันคือใคร คำว่าโสดาบันแปลตรงตัวว่าผู้เข้าสู่กระแสครับ กระแสที่ว่าคือกระแสแห่งพระนิพพาน หมายความว่าผู้ที่เป็นโสดาบันนั้น ได้ก้าวขาเข้าไปในเส้นทางแห่งความหลุดพ้นแล้ว แม้จะยังไม่ถึงที่สุด แต่ก็ไม่หวนกลับไปเป็นปุถุชนธรรมดาอีกต่อไป มีพุทธพจน์หลายแห่งยืนยันตรงนี้ครับ เช่น พระพุทธเจ้าตรัสว่า พระโสดาบันย่อมไม่ตกอบาย ไม่เกิดในนรก เปรต อสุรกาย หรือเดรัจฉานอีกต่อไป แปลว่า คนที่บรรลุเป็นโสดาบันแล้ว ต่อให้ยังมีชีวิตในโลก ยังทำงาน มีครอบครัว มีเรื่องราวปกติ เขาก็มีหลักประกันทางจิตวิญญาณแล้วว่า ชีวิตหลังความตายจะไม่ตกต่ำอีก คุณสมบัติหลักของพระโสดาบัน พระโสดาบันจะมีคุณสมบัติสำคัญ2ด้านครับ 1. ละสังโยชน์3ประการได้แล้ว สังโยชน์คือเครื่องร้อยรัดจิตใจมีทั้งหมด10อย่าง แต่โสดาบันจะละได้3อย่างแรก คือสักกายทิฏฐิ ความเห็นว่านี่คือตัวกูของกู วิจิกิจฉา คือความสงสัยลังเลในพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ศีลพตปรามาสคือการยึดมั่นถือมั่นในพิธีกรรมงมงายโดยไม่เข้าใจสาระ 2. มีศรัทธามั่นคงในพระรัตนตรัย พระโสดาบันไม่หวั่นไหวไปตามความเชื่อผิดๆอีกต่อไปแล้วครับ เพราะเห็นความจริงด้วยปัญญาของตัวเอง อธิบายสังโยชน์3ที่ละได้ เพื่อให้เข้าใจชัดขึ้นลองอธิบายทีละข้อครับ สักกายทิฏฐิคือความเห็นผิดที่ยึดว่ากายกับใจนี้เป็นตัวเราถาวร โสดาบันจะเห็นว่าทั้งกายและใจนั้นเป็นเพียงขันธ์ห้าที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ไม่มีสิ่งที่เรียกว่าเราอย่างแท้จริง วิจิกิจฉา คือความสงสัยลังเลว่า พระพุทธเจ้าตรัสรู้จริงไหม พระธรรมจริงไหม พระสงฆ์ปฏิบัติดีจริงไหม โสดาบันจะหมดความสงสัยนี้ เพราะได้สัมผัสความจริงด้วยตนเอง ศีลพตปรามาสคือการยึดถือพิธีกรรมภายนอกแบบงมงาย เช่นเชื่อว่าล้างบาปได้ด้วยการอาบน้ำในแม่น้ำ โสดาบันจะเข้าใจว่าการพ้นทุกข์ไม่ได้อยู่ที่พิธี แต่ขึ้นอยู่กับชำระกิเลส ผลลัพธ์เมื่อเป็นโสดาบัน สิ่งที่น่าสนใจคือ โสดาบันยังเป็นมนุษย์ปกติอยู่ครับ ยังโกรธได้บ้าง โลภได้บ้าง ยังมีความอยากได้อยากมีอยากเป็น แต่ทั้งหมดไม่รุนแรงจนทำให้ตกต่ำ พระพุทธเจ้าตรัสว่า โสดาบันจะเกิดอีกไม่เกิน7ชาติเท่านั้น และไม่ไปอบายภูมิเลย จะเกิดแต่ในมนุษย์หรือสวรรค์เท่านั้น นี่คือหลักประกันทางจิตวิญญาณที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครับ ตัวอย่างในพุทธกาล ในสมัยพุทธกาลมีตัวอย่างมากมายที่คนธรรมดากลายเป็นโสดาบันได้ทันทีหลังฟังธรรม เช่น ท่านยสกุลบุตร ชายหนุ่มผู้มั่งคั่ง วันหนึ่งเบื่อหน่ายชีวิตหรูหรา พอได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าเพียงสั้นๆ ก็เข้าถึงธรรมเป็นโสดาบันทันที หรือนางวิสาขา หญิงสาวชาวเมืองสาวัตถี เมื่อได้ฟังพระธรรมก็บรรลุโสดาบันเช่นกัน ตรงนี้สะท้อนว่าการเป็นโสดาบันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเพศ วัย หรือฐานะ แต่ขึ้นอยู่กับการเปิดใจและการเห็นความจริงตามที่เป็น ความเข้าใจผิดเกี่ยวกับพระโสดาบัน หลายคนอาจคิดว่า ถ้าเป็นโสดาบันแล้วต้องบวช ต้องละโลก ต้องหมดกิเลสหมดไปเลย อันนี้ไม่ถูกต้องครับ ความจริงคือ พระโสดาบันยังใช้ชีวิตปกติได้ มีครอบครัวได้ ประกอบอาชีพได้ แต่ท่านจะมีหลักภายในที่มั่นคง ไม่ถูกลากไปกับกิเลสเหมือนเมื่อก่อน อีกอย่างคือ ไม่ใช่ใครที่นั่งสมาธิแล้วเห็นนู่นเห็นนี่จะกลายเป็นโสดาบันทันที โสดาบันไม่ได้หมายถึงประสบการณ์แปลกๆ แต่หมายถึงการเห็นอริยสัจสี่ด้วยปัญญาแจ่มแจ้ง สำหรับเราผู้ฟังในวันนี้ แม้จะยังไม่ถึงขั้นนั้น การเข้าใจเรื่องโสดาบันมีประโยชน์มากครับ เพราะทำให้เรารู้ว่า 1. การบรรลุธรรมไม่ใช่เรื่องไกลเกินเอื้อม เป็นสิ่งที่คนธรรมดาก็ทำได้ 2. เส้นทางการปฏิบัติชัดเจนว่า ถ้าอยากเริ่มต้องเริ่มจากการเห็นอริยสัจสี่ 3. เราจะไม่งมงายในพิธีกรรมหรือความเชื่อผิดๆ เพราะเข้าใจว่าแก่นของการปฏิบัติคือการละกิเลส ถัดไปเราจะเล่าต่อเกี่ยวกับพระสกิทาคามีครับว่า ท่านต่างจากโสดาบันอย่างไร และก้าวหน้าขึ้นอีกขั้นแบบไหน
พระสกิทาคามีคือใคร คำว่าสกิทาคามีแปลว่า ผู้จะกลับมาเกิดอีกครั้งเดียว นั่นหมายถึง ผู้ที่บรรลุธรรมขั้นนี้ เมื่อยังไม่ดับขันธ์จะไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดอีกมากมายเหมือนปุถุชนทั่วไป แต่จะเกิดอีกเพียงชาติเดียวเท่านั้น จะเกิดในโลกมนุษย์อีกครั้งเดียว หรือเกิดในสวรรค์ แล้วค่อยบรรลุอรหันต์ก็ขึ้นอยู่กับการสั่งสมบารมีครับ พระสกิทาคามีจึงเป็นเหมือนนักเดินทางที่พ้นจากจุดเริ่มต้นแล้ว และเห็นเส้นทางข้างหน้าชัดเจน เหลือเพียงการก้าวไปให้ถึงที่สุด ก้าวหน้าจากโสดาบันอย่างไร สิ่งสำคัญคือพระสกิทาคามีไม่ได้ละสังโยชน์เพิ่มใหม่ แต่ท่านทำให้สังโยชน์ข้อที่ 4 และ 5 เบาบางลงอย่างมาก นั่นคือ กามราคะ ความกำหนัดยินดีในรูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ ปฏิฆะ ความโกรธ ความหงุดหงิด ความขัดเคืองใจ พูดง่ายๆคือ พระสกิทาคามียังไม่ตัดกามราคะและปฏิฆะได้หมด แต่ลดความแรงลงจนแทบไม่รบกวนจิตใจแล้ว ลองเปรียบเทียบให้เห็นภาพครับ คนธรรมดาเวลาอยากได้อะไร กิเลสมันเหมือนเปลวไฟใหญ่ลุกโชน เผาจิตใจให้ร้อนรุ่ม แต่พระสกิทาคามีแม้ยังมีกิเลสอยู่ แต่เหมือนเปลวไฟที่เหลือเพียงถ่านแดงๆ ให้ความร้อนเล็กน้อย ไม่ลุกเป็นไฟใหญ่แล้ว เวลาคนธรรมดาโกรธก็มักโกรธแรง พูดแรง ทำร้ายกัน แต่พระสกิทาคามี ความโกรธเหมือนคลื่นเล็กๆ ซัดเข้าฝั่ง พอมีสติรู้ตัวก็สงบลงได้ ไม่ทำให้ใจวุ่นวายยาวนาน คุณสมบัติเด่นของพระสกิทาคามี 1. ศีลมั่นคง ไม่ทำบาปกรรมหยาบๆอีกต่อไป 2. กิเลสบางเบา ความอยากความโกรธลดลงอย่างเห็นได้ชัด 3. ใจสงบง่าย เพราะไม่ถูกครอบงำด้วยตัณหามากเหมือนแต่ก่อน 3. ยังเป็นฆราวาสได้ ไม่จำเป็นต้องบวชเสมอไป ผลลัพธ์เมื่อเป็นสกิทาคามี พระพุทธเจ้าตรัสว่า พระสกิทาคามีจะต้องเวียนเกิดในโลกนี้อีกเพียงครั้งเดียว ไม่ว่าจะเป็นในโลกมนุษย์หรือในสวรรค์ และหลังจากนั้นก็จะบรรลุขั้นสูงต่อไปจนหมดกิเลส ดังนั้นพระสกิทาคามีจึงมีหลักประกันที่มั่นคงยิ่งกว่าโสดาบัน คือไม่ใช่แค่ไม่ตกอบายภูมิ แต่ยังเหลือชาติภพอีกน้อยมาก ตัวอย่างในพุทธกาล ในพระไตรปิฎกมีตัวอย่างว่า ท่านชาวกุลบุตรบางคนฟังธรรมเพียงไม่กี่ครั้งก็ได้บรรลุสกิทาคามี เพราะได้ฝึกเจริญสมาธิและปัญญามาก่อน อีกเรื่องที่น่าสนใจคือ พระพุทธเจ้าตรัสว่า แม้เศรษฐีหรือชาวบ้านธรรมดา หากมีศรัทธาและปฏิบัติจริง ก็สามารถบรรลุขั้นนี้ได้ ไม่จำกัดเพศ ฐานะหรือวัย ความเข้าใจผิดเกี่ยวกับพระสกิทาคามี หลายคนคิดว่า ถ้าเป็นสกิทาคามีแล้ว ต้องเป็นนักบวชผู้เคร่งครัดเท่านั้น ความจริงไม่ใช่ครับ เพราะในพุทธกาลมีทั้งฆราวาสและพระภิกษุที่บรรลุขั้นนี้ อีกความเข้าใจผิดคือ บางคนคิดว่า ถ้าเป็นสกิทาคามีแล้ว ต้องไม่มีความอยากหรือความโกรธเลย ซึ่งไม่ถูกต้อง ท่านยังมีอยู่ แต่เบาบางลงมาก จนไม่ทำให้ใจวุ่นวายเหมือนแต่ก่อน การนำมาประยุกต์กับชีวิตเรา แม้เรายังไม่ถึงขั้นสกิทาคามี แต่เราสามารถเอาแนวทางนี้มาใช้ในชีวิตประจำวันได้ครับ 1. ฝึกเห็นความอยากเป็นเพียงอารมณ์ เวลาอยากได้ของ ลองสังเกตว่าความอยากมันเกิดแล้วก็ดับ ไม่ใช่เราจริงๆ 2. ฝึกสติในความโกรธ เวลาโกรธให้รู้ทันว่าโกรธกำลังเกิดขึ้น และปล่อยให้มันหายไปเองได้ 3. ไม่ยึดมั่นถือมั่น เข้าใจว่าใจเราจะสงบได้ก็ต่อเมื่อไม่ถูกครอบงำด้วยตัณหาและปฏิฆะ ถัดไปเราจะก้าวต่อไปสู่พระอนาคามี ผู้ที่จะไม่กลับมาเกิดในโลกนี้อีกแล้ว ซึ่งเป็นระดับที่สูงขึ้นไปอีกครับ
พระอนาคามีคือใคร คำว่าอนาคามีแปลตรงตัวว่า ผู้ไม่กลับมา หมายถึง ผู้ที่บรรลุธรรมขั้นนี้แล้ว จะไม่กลับมาเวียนเกิดในโลกมนุษย์ หรืออบายภูมิอีกต่อไป เมื่อสิ้นชีวิต พระอนาคามีจะไปเกิดในพรหมโลกชั้นสูง ที่เหมาะแก่การบรรลุธรรมต่อไป จนถึงที่สุดคือพระอรหันต์ นี่คือก้าวกระโดดครั้งใหญ่ครับ เพราะจากที่สกิทาคามียังมีโอกาสกลับมาโลกนี้อีกครั้ง พระอนาคามีจะก้าวพ้นจากโลกนี้โดยสิ้นเชิง สังโยชน์ที่ละได้ พระอนาคามีจะละสังโยชน์ได้5ข้อแรกเลยครับ ได้แก่ 1. สกายทิฏฐิ ความเห็นว่านี่คือตัวกูของกู 2. วิจิกิจฉา ความสงสัยลังเลในพระรัตนตรัย 3. ศีลัพพตปรามาส การยึดมั่นพิธีกรรมงมงาย 4. กามราคะ ความกำหนัดยินดีในกาม 5. ปฏิฆะ ความโกรธ ความขัดเคืองใจ กล่าวอีกอย่างคือ พระอนาคามีตัดขาดจากกามและความโกรธได้โดยสิ้นเชิง ใจท่านไม่หวั่นไหวด้วยตัณหา ในรูป รส กลิ่น เสียง สัมผัส และไม่ถูกครอบงำด้วยความโกรธอีกต่อไป ลองนึกภาพง่ายๆครับ ถ้าคนทั่วไปติดอยู่ในบ่วงใหญ่ๆ ก็คือถูกกิเลสลากไปไหนต่อไหน พระโสดาบันเหมือนตัดโซ่เส้นใหญ่ได้บางเส้น พระสกิทาคามีเหมือนโซ่เหลือเบาๆบางลงมาก แต่พระอนาคามีปลดโซ่เส้นใหญ่ที่หนักที่สุดสองเส้นคือ กามราคะและปฏิฆะ เพราะสองสิ่งนี้แหละครับ ที่ผูกมัดมนุษย์ไว้กับโลกนี้ ความใคร่และความโกรธ เมื่อสิ่งเหล่านี้หมดไป จึงไม่มีแรงดึงให้กลับมาเกิดในโลกนี้อีก คุณสมบัติของพระอนาคามี 1. ใจบริสุทธิ์จากกาม ไม่หวั่นไหวต่อสิ่งยั่วยวน ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สิน รูปโฉม เสียงเพลง กลิ่น รส หรือสัมผัส 2. ไม่โกรธไม่พยาบาท แม้จะถูกกระทบด้วยเรื่องที่เคยทำให้คนธรรมดาโกรธแค้น แต่ใจท่านสงบ ไม่เกลียด ไม่ผูกเวร 3. มีสมาธิสูง เพราะใจไม่ถูกรบกวนด้วยกิเลสหยาบ การเข้าสมาธิจึงลึกและมั่นคง 4. มีชีวิตเรียบง่าย แม้จะอยู่ท่ามกลางโลก แต่ใจไม่ข้องเกี่ยวด้วยตัณหา ตัวอย่างจากพุทธกาลมีเรื่องเล่าในพระไตรปิฎกว่า ท่านชาวกุลบุตรบางคน เมื่อฟังธรรมแล้วได้บรรลุอนาคามีทันที และเมื่อสิ้นชีวิตก็ไปบังเกิดในพรหมโลก อีกกรณีคือ ท่านกาลุทายี พระอริยสาวก ผู้บรรลุอนาคามี เป็นตัวอย่างของผู้ที่ละกามและความโกรธได้สิ้นเชิง จนได้รับการยกย่องจากพระพุทธเจ้า ความเข้าใจผิดเกี่ยวกับพระอนาคามี บางคนคิดว่าถ้าเป็นอนาคามีแล้วต้องหมดกิเลสทั้งหมดทันที อันนี้ไม่ถูกต้องครับ พระอนาคามียังเหลือกิเลสขั้นละเอียดอยู่ เช่น ความถือตัว ความติดในภพ ความฟุ้งซ่านละเอียด หรือความไม่รู้ในธรรมบางประการ แต่สิ่งที่หมดไปแล้วคือกามราคะและปฏิฆะ ซึ่งถือเป็นก้าวกระโดดสำคัญมากครับ การโยงเข้ากับชีวิตเรา แม้เรายังไม่ถึงขั้นนั้น แต่การเข้าใจคุณสมบัติของพระอนาคามี สามารถช่วยเราได้มากครับ 1. เรียนรู้ที่จะปล่อยกามราคะ เวลาเจอสิ่งยั่วยวนใจ ให้เห็นว่ามันไม่ยั่งยืน ทุกความสุขจากกามมีวันเสื่อม 2. ฝึกไม่โกรธตอบ ถ้าใครมาทำให้เราไม่พอใจ ลองสังเกตว่าความโกรธมันก็แค่คลื่นในใจ เกิดแล้วดับ ถ้าไม่ไปเติมเชื้อมันก็หายไปเอง 3. มุ่งเน้นความสงบภายใน ใช้สมาธิเป็นที่พักใจมากกว่าหาความสุขจากสิ่งภายนอก ถ้าเปรียบเทียบกับโลกสมัยใหม่ พระอนาคามีคือ คนที่อยู่ท่ามกลางโลกแต่ไม่เป็นของโลก โลกมีโฆษณา มีสิ่งยั่วยวน มีเทคโนโลยีล่อตา พระอนาคามีไม่หวั่นไหว โลกมีความขัดแย้ง การทะเลาะเบียดเบียนกัน พระอนาคามีไม่โกรธไม่ผูกเวร โลกมีความวุ่นวาย พระอนาคามีมีแต่ความสงบมั่นคงในใจ นี่แหละครับ ที่ทำให้พระอนาคามีเป็นแรงบันดาลใจว่า มนุษย์สามารถพัฒนาจิตใจจนพ้นจากแรงดึงดูดของโลกได้จริง ถัดไปเราจะเดินทางไปสู่จุดหมายสูงสุดของการปฏิบัติธรรมคือ พระอรหันต์ผู้สิ้นกิเลสโดยสิ้นเชิง และไม่เวียนว่ายตายเกิดอีกต่อไป
พระอรหันต์คือใคร คำว่าอรหันต์มาจากรากศัพท์ว่า อรหะ แปลว่า ผู้ควร หมายถึงผู้ควรแก่การบูชา เพราะท่านสิ้นกิเลสแล้วโดยสิ้นเชิง พระอรหันต์คือผู้ที่ทำลายสังโยชน์ทั้ง10หมดสิ้น ไม่เหลือแม้แต่เศษเสี้ยวในใจ จิตใจบริสุทธิ์เต็มที่ ไม่กลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีกต่อไป สังโยชน์10และการดับสิ้น เพื่อให้เห็นภาพชัด เรามาทบทวนสังโยชน์10กันครับ 1. สักกายทิฏฐิ ความเห็นว่านี่คือตัวกู 2. วิจิกิจฉา ความสงสัย 3. ศีลพตปรามาส การยึดมั่นพิธีกรรม 4. กามราคะ ความกำหนัดในกาม 5. ปฏิฆะ ความโกรธ 6. รูปราคะ ความยึดติดในรูปฌาน 7. อรูปราคะ ความยึดติดในอรูปฌาน 8. มานะ ความถือตัว 9. อุทธัจจะ ความฟุ้งซ่านละเอียด 10. อวิชชา ความไม่รู้ตามความเป็นจริง พระอรหันต์ดับทั้ง10ข้อได้สิ้นหมด ไม่ว่าจะหยาบหรือละเอียด คุณสมบัติของพระอรหันต์ 1. ไม่มีกิเลสเหลือ ความโลภ โกรธ หลง หมดไปโดยสิ้นเชิง 2. จิตไม่เกิดตัณหาใหม่ ไม่มีความอยากในกาม ไม่มีความอยากแม้กระทั่งในภพภูมิสูง 3. ไม่มีมานะถือตัว ไม่เปรียบตนกับใครว่าดีกว่า เท่ากัน หรือต่ำกว่า 4. จิตสงบเป็นอิสระ ไม่มีอะไรผูกพัน ไม่มีอะไรทำให้หวั่นไหว 5. สิ้นสุดวัฏสงสาร เมื่อสิ้นชีวิตแล้วเข้าสู่นิพพาน ไม่เวียนว่ายเกิดอีก นิพพานคืออะไร บ่อยครั้งเรามักนึกว่านิพพานเป็นสถานที่ เป็นแดนสวรรค์พิเศษ แต่ความจริงแล้ว นิพพานคือสภาวะที่ดับกิเลสและทุกข์สิ้นเชิง เหมือนกับเปลวไฟที่ดับลง ไม่ได้ย้ายไปไหน แต่เพราะเชื้อเพลิงหมดจึงไม่ลุกโชนอีก นิพพานของพระอรหันต์คือความสงบที่ไม่ถูกรบกวนด้วยอะไรอีกเลย เรื่องเล่าพระอรหันต์ในพุทธกาล พระสารีบุตร พระอัครสาวกเบื้องขวา ผู้เลิศทางปัญญา เมื่อบรรลุอรหันต์แล้ว ก็ใช้ปัญญาเผยแผ่ธรรมจนเป็นกำลังสำคัญของพระพุทธเจ้า พระโมคคัลลานะ ผู้เลิศทางฤทธิ์ แม้จะมีฤทธิ์มากมาย แต่ใจไม่ยึดติดในอำนาจฤทธิ์นั้น เพราะท่านสิ้นกิเลสแล้ว พระอานนท์ผู้เลิศในการเป็นพุทธอุปถาก เมื่อพระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้ว ก็ได้บรรลุอรหันต์ก่อนเข้ารูปสังคายนาพระธรรมคำสอน ตัวอย่างเหล่านี้ชี้ให้เห็นว่า พระอรหันต์ไม่ใช่เทพ ไม่ใช่สิ่งเหนือมนุษย์ แต่คือมนุษย์ที่ฝึกฝนตนเองจนสิ้นกิเลสได้จริง แม้ว่าเรายังห่างไกลจากการบรรลุอรหันต์ แต่การศึกษาและทำความเข้าใจท่าน สามารถเป็นแรงบันดาลใจได้ 1. เรียนรู้ที่จะลดกิเลสทีละน้อย ถ้าสุดท้ายคือศูนย์ เราก็เริ่มต้นด้วยการลดลงครั้งละนิด 2. ไม่เปรียบเทียบตัวเองกับใคร เพราะมานะคือตัวกั้นความสงบ 3. ฝึกสติและสมาธิ เพื่อให้ใจเป็นอิสระ ไม่หวั่นไหวไปตามสิ่งกระทบ 4. มองทุกสิ่งตามความเป็นจริงว่า มีเกิดย่อมมีดับ ความเข้าใจผิดเกี่ยวกับพระอรหันต์ บางคนคิดว่าพระอรหันต์ต้องมีฤทธิ์เหาะเหิน หรือทำสิ่งอัศจรรย์ แต่ความจริงไม่จำเป็นเลยครับ คุณสมบัติสำคัญคือการสิ้นกิเลส ไม่ใช่การแสดงอภินิหาร ท่านบางรูปใช้ชีวิตเรียบง่าย ไม่มีใครรู้ว่าเป็นพระอรหันต์ด้วยซ้ำเรามาย้อนดูกันอีกครั้งครับ โสดาบันคือ ผู้เข้าสู่กระแส ละสักกายทิฐิ วิจิกิจฉา และสีลัพพตปรามาส สกิทาคามีคือ ผู้กลับมาเกิดอีกครั้ง ทำกิเลสหยาบให้เบาบางลง อนาคามีคือ ผู้ไม่กลับมาเกิดในโลกนี้อีก ละกามราคะและปฏิฆะ อรหันต์คือ ผู้สิ้นกิเลสทั้งหมด ดับสังโยชน์10เข้าสู่นิพพาน นี่คือเส้นทางของพระอริยะในพระพุทธศาสนา ที่ชี้ให้เห็นว่า มนุษย์สามารถก้าวข้ามความทุกข์ได้จริง ผ่านการฝึกจิตและปัญญา สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับพวกเราผู้ยังเดินบนเส้นทางนี้ก็คือ อย่าเพียงฟังแล้วชื่นชม แต่ให้ลองปฏิบัติตามกำลังที่เราทำได้ เริ่มจากศีล ฝึกสมาธิให้ใจสงบ ใช้ปัญญาพิจารณาชีวิตตามความเป็นจริง แม้ยังไม่ถึงพระอรหันต์แต่ทุกก้าวเล็กๆบนเส้นทางนี้ ก็ทำให้ชีวิตเราเบาขึ้น สงบขึ้น และมีความหมายมากขึ้นครับ ขอบคุณที่ร่วมเดินทางมาด้วยกันครับ และพบกันใหม่ในบ่มธรรมะพอดแคสต์ครั้งหน้า สวัสดีครับ